ถ้าคุณกล้าเปลี่ยนแปลง กล้าเปลี่ยนความคิด ปิดฉากความจนแบบง่ายๆ กับกายไพริน ในรายการรวย 24 ชั่วโมง
สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ รวย 24 ชั่วโมงกับผมกายพลินครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง เลือกทำขายตรงผิดเลือกใหม่ได้ เท่าที่ผ่านมา มีผู้คนจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับที่ชอบมาพูดมาบ่นผมเองก็เคยได้ยินกับหูได้เห็นกับตามาแล้ว เขาบอกว่าทำขายตรงไม่ดีอย่างนั้นทำขายตรงไม่ดีอย่างนี้มันไม่สำเร็จหรอกมันเป็นไปไม่ได้ที่โอ้ระดับพื้นฐานชาวบ้านอย่างเราจะสร้างความสำเร็จมีรายได้เป็นหลายหมื่นแล้วก็เป็นแสนเป็นล้าน ก็บ่นแบบนี้มาตลอด ถามว่าคนที่พูด คนที่บ่น เคยเข้าไปสัมผัสหรือไปทำบ้างไหม ก็ไม่เคยคำตอบก็คือไม่เคย อีกส่วนหนึ่งไอ้คนที่เข้าไปทำ แล้วเข้าใจทำว่าเข้าใจคำว่าเครือข่ายขายตรงหรือไม่แล้วก็มาบ่นบอกว่าเอ้ยทำไม่สำเร็จทำแล้วเป็นไปไม่ได้ คนพวกนี้เคยเข้าไปทำไหมก็เคย แต่ทำแบบฉาบฉวย ไม่ได้ทำแบบจริงจังเขาเรียกว่า ทำแบบหวังผลระยะสั้น พวกแม่ทีมเนี่ยเวลาเขาจะไปชวนใครนะ เขาจะชอบพูดแบบย่อๆพูดแบบง่ายๆอ่ะ นึกเห็นภาพเลย จินตนาการออกว่าโอ้โหมันจะได้เงินมาแบบง่ายๆ กระตุ้นต่อมอยากของคนที่มีความโลภเป็นพื้นฐาน ไอ้ชาวบ้านพวกเราเนี่ยลองนึกภาพออกแล้วกันนะเดี๋ยวมีเงินอยู่ไม่กี่พันกี่หมื่นบาท มีใครสักคนนะ โอ้โหแต่งตัวดูดีใส่แหวนเพชรวงเล็บอาจจะปลอมก็ได้ สร้อยทองวงเล็บอีกอาจจะปลอม ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้สีคล้ายสร้อยสร้อยจริงสร้อยคอทองคำเนี่ยมันมีเยอะ แต่ใส่ได้ไม่นานเห็นไหมมาพูดแต่งตัวดูดีขับรถมาน่าเชื่อถือมาก มันเกิดความเคลิ้มไง เคลิ้มโอ้โหขนาดคนนี้นะเขายังพูดเขาไล่ลำดับเรื่องมาเลยบางทีเขาไม่ได้คุยเรื่องตัวเขาคนเดียวหรอก แม่ทีมอันนี้ผมลำดับเรื่องให้ฟังนะ เขาคุยเรื่องหลายๆคนที่เขาเคยเจอมา แต่ทำเหมือนว่าตัวเองอ่ะ ทำเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆก็คือเป็นคนทำงานเรื่องนั้นประสบความสำเร็จเรื่องนั้น จริงๆเอาเขาเรียกเอาแม่แบบเอาโมเดล ตัวอย่างมาจากแม่ทีมคนอื่นแล้วมาผสมผสาน เหมือนกับตัวเองเป็นคนทำเองแล้วสำเร็จรวยเอง ออกไปทำนองนี้ ไอ้คนฟังมันก็เคิบเคิม แหมไม่เคิบเคิมได้ไง บอกว่าเอาเงินมาลงทุน 70,000 50,000 50,000 70,000 หรือแสน 200,000ไปนั่งรออยู่ที่บ้านคุณไม่ต้องทำอะไรมากหรอกเดี๋ยวเราลงรหัสเดี๋ยวเราจัดเรียงนั้นให้เอง เนี่ยพูดง่ายเหลือเกินแค่หาคนมาเดี๋ยวปิดยอดปิดการขายให้ พูดง่ายจริงๆนะไอ้หาคนมา2 คน 3 คนมันง่ายเนี่ยใครๆก็หาได้จะพูดแบบนี้ทุกคนไง คุณไม่ต้องไปคิดมากทำขายตรงแบบง่ายสุดๆสมัครค่าสมาชิก 200-300 บาท เสร็จแล้วก็มาลงทุนนี่เลยรหัสนี่เลย ขึ้นตำแหน่งเลย ตาสีตาสายใยมาป้าแม้นพอมีเงินเก็บอยู่ใช่ไหมไม่รู้จะทำอะไรโอ้โหเห็นดูกำไรเยอะเหลือเกินเดือนหนึ่งเดี๋ยวโอนเงินให้เข้าบัญชีเลยหรือ15 วันอย่างเงี้ยเดี๋ยวโอนเงินเข้าบัญชีให้แค่คุณหาคนมา 2-3 คนเอง แค่นั้นน่ะ มันง่ายนี่ใช่ไหมพอหาเงินมาปุ๊บ หาคนมาปุ๊บมาปิดยอดรหัสก็จะพูดแบบนี้ทุกคนไง พอในที่สุดคนที่มาทำระบบเครือข่ายขายตรงเนี่ยนะ ไม่รู้แก่นสารและแก่นแท้ของมัน เพราะว่าตัวเองไม่ได้ลงมือทำเองไม่ได้ฝ่าคมหอกคมดาบ ก็เรียกไม่ได้เจออุปสรรคเจอปัญหาด้วยตัวเองแม่ทีมรับหน้าเสือไปเต็มๆก็เรียกว่าจัดฉากนั่นแหละใช่ไหมคือจัดฉากทำให้เหมือนกับให้เราแรกๆ 2-3 เดือนแรกโอ้โหแบบมันมากเลยรายได้เข้าเป็นกอบเป็นกำเลย เพราะว่าแม่ทีมเนี่ยเห็นว่าไอ้คนนี้มันมีเขาเรียกมีเป้าเป็นเป้าหมาย ถ้าทางจะมีเงินอยู่บ้างนะตอนแรกบอกให้เอามาเงิน 15,000 พอลงไปแล้วสองอาทิตย์อ้าวโอนคืนไป 8,000 หรือ 7,000 บาท เอ๊ะ ดีนี่รวยเร็ว คุณอยากได้เยอะใช่ไหมเอาคุณก็ไปหาเงินมาเพิ่มอีก เคยได้แล้วดิต่อเนื่องกันมา 2-3 อาทิตย์แล้ว เอามาลงอีก 70,000 บาท เอาบ้านไปจำนองไว้ก่อน เอามาลงอีก 70,000 อ่ะได้เหมือนเดิม คราวนี้ชักมันและเคิบเคิมความโลภเขาเรียกความไปเสพสุขเสพกับรายได้ที่แม่ทีมบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะบางคนเนี่ยจัดฉากให้ เอาแล้วคราวนี้มันสนุกในอารมณ์เอาชวนพี่ญาติพี่น้องมา บัวเห็นไหมเนี่ยทำแค่2 อาทิตย์2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ได้ไปแล้ว 7-8,000 บาทหรือ 15,000เอาคราวนี้มันใหญ่แล้วทั้งหมู่บ้านเลย เนี่ยบรรยากาศเริ่มให้แล้วคราวนี้เอาไปหาเงินมาเพิ่มอีกมาลงทุนอีก 150,000ไปจำที่นาเพราะจำบ้านอาจจะได้ 7-8 หมื่นเอาไปจำที่นามา 200,000 กว่าเอาไปลงทุนอีก 150,000 หรือ 200,000 เห็นไหม คราวนี้เริ่มหนืดแล้วคราวนี้ไปชวนคนนู้นคนนี้มาทำแบบตัวเอง เขาเรียกว่าทำแบบนี้นะมันผิดหลักการในระบบเครือข่ายขายตรง นี่แหละเห็นไหม เพราะเราไปเลือกแม่ทีมผิดเลือกวิธีการการทำงานของบริษัทอ่ะบางทีบริษัทอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่นะแต่เอาเป็นว่าผิดแนวทาง ติดกระดุมผิดเม็ดก็แล้วกันน่ะ ผิดแนวทางคนเราถ้าทำผิดแนวทางถูกหลอกล่อด้วยผลประโยชน์โดยที่ไม่สมเหตุสมผล คุณไม่ได้ทำงานแต่คุณมีรายได้ขนาดนั้นน่ะ มันจะเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมมันเป็นไปไม่ได้ไงภาพลวงตาเดือนสองเดือนเป็นไปได้ แต่ความเป็นจริง ระยะยาวมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะเราไม่ได้ลงมือทำงานเราไม่มีความเข้าใจในเรื่องแบบนั้น เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูว่าเอ๊ะ ถ้าแบบนี้เราจะพลิกเกมอย่างไร จะพัฒนาตัวเองอย่างไรจะต่อยอดอย่างไรหรือจะป้องกันตัวเองอย่างไรเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของคนหรือพวกแม่ทีมที่จอมลวงโลกเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
กลับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงกับผมกายไพลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวมาต่อเลยดีกว่า หลังจากที่เราถูกหลอกล่อมาลงทุน หรือก็ชวนเพื่อนบ้านญาติสนิทมิตรสหายมาลงทุน เกิดความล้มเหลวภายใน 6 เดือน 8 เดือน เพราะ 2-3 เดือนแรกอาจจะประสบความสำเร็จเพราะแม่ทีมจัดฉากหลอกล่อให้เราไประดมคนมาลงทุนว่าเราทำเวลาสั้นได้สำเร็จ ทั้งที่เราไม่ได้เรียนรู้ไม่มีความแตกฉานในเรื่องระบบเครือข่ายขายตรง เราก็จะเกิดความเบื่อแล้วคราวนี้ เขาไม่ได้บอกว่าแม่ทีมมีพฤติกรรมหลอกลวงนะมองว่าอาชีพขายตรงไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ทำแล้วไม่สำเร็จจริงเพราะในที่สุดกลายเป็นหนี้เป็นสินระยะยาวไง นี่เห็นไหม ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่รู้จักแก่นแท้ ไม่รู้ไม่เป็นไร เมื่อไม่รู้มันต้องเรียนให้รู้ก่อนสิ เป็นไปตามขั้นตอนของมัน ไม่ใช่ยังไม่เรียนรู้อะไรเลย อยากรวยทางลัด ในที่สุดคนพวกนี้ก็จะจนทางลัด คือจนเร็วไง ไม่เกิน6 เดือนหรอกเรียบร้อยตกเป็นเหยื่อ ของกลุ่มแม่ทีมที่เอาผลประโยชน์มาขุดหลุมทางหลอกล่อให้เราไปติดกับดัก นี่แหละวงการเครือข่ายขายตรงที่บ่นว่าไม่สำเร็จอย่างนั้น เลือกบริษัทไม่ได้เรื่อง ไอ้บริษัทบางทีมันอาจจะได้เรื่องนะ แต่เราพูดง่ายๆเสือกอยากโลภเองอยากรวยเร็วเกินไปเนี่ย ก็กลายเป็นเหยื่อของพวกแม่ทีมไงเพราะคนกระล่อนในวงการนี้ถามว่ามีไหมไม่น้อยนะ ไม่น้อยนะไอ้หน้าเก่าๆแล้วพูดถึงนะเดิมๆอาจจะมีคนใหม่เสริมขึ้นมาบ้างเพื่อเอาคืน ก็คือคนที่เคยถูกหลอกอ่ะ พอแก่พรรษามาแล้วกูเอามั่ง มันดีเหมือนกันเลยหลอกคนฉับฉวย3 เดือน6 เดือน รวยระดับหนึ่งแล้วเลิก หายตัวไปเอาบริษัทใหม่เปิดไปอีกแล้วเริ่มใหม่อีกแล้วใช้พฤติการกรรมแบบนี้ถ้าเกิดเราทำ